สวัสดีครับผม TonnamGG มาแล้วนะ วันนี้จะมาประกาศข่าวเกี่ยวกับการประกาศรายชื่อ whitelist ผู้ที่จะได้ซื้อกล่องของ Mouse Haunt Mouse มาอ่านว่า Mouse Haunt แมวเฮานะแมวฮอนแมวฮอนแมวหอนนะจริงๆอ่ะตัวเนี้ยนี่ไม่เชื่อว่าอ่านว่าแมวหอนจริงๆก็คือนี่ฟังไม่ใช่ว่าเมาส์นะถ้าออกเสียงแบบถูกๆภาษาอังกฤษ <laughs> นี่
Mouse hunt. Mouse hunt.
แต่เป็นหมูแฮมซะงั้นแต่เนี่ยอ่ะ เนี่ย
Mouse hunt.
เห็นไหม
Mouse hunt.
คือยังงงว่าทำไมเราอ่านเป็นเมาส์กันนะครับ จริงๆมันคือแมวนะมันคือแมวนะครับผมอ่ะ ว่างใช่ไหมเนี่ย อ่ะเนี่ย
Mouse.
แมว
Mouse.
เห็นไหมแมวแมว <laughs> โอเคช่างมันผ่านไปนะครับ นี่คือจะมาประกาศข่าวเกี่ยวกับการประกาศรายชื่อผู้ได้ whitelist ที่จะสามารถมาซื้อไข่รอบที่เขาเคยบอกว่าเขาได้เอานักเศรษฐศาสตร์นะครับคนนี้นะครับผมเฮ้ยเรากดข้ามไปหรือเปล่าเนี่ย คนนี้นะครับผมนี่ ออกแบบเศรษฐกิจ เขานัก ปริญญาเอกทางนักออกแบบเศรษฐกิจนะครับ มาออกแบบเกี่ยวกับระบบที่จะ ขายกล่องของ Mouse Hunt นะครับ เอาเป็น Mouse Hunt เนี่ยนะโอเคตามนั้นนะครับก็ จน ได้เป็นคลิปนี้มาดูกันหน่อยที่เขาพูดอะไรยังไงนะครับนี่คนนี้เขาลงทุนจ้างมานะครับเพื่อมาออกแบบให้นะครับ
My interaction
นี่ฮะคนนี้แล้วจนเขาบอกว่าเขาจะขายไข่นี้ในจำนวน
with
30,000 ใบ แต่พอประกาศไปปุ๊บชุมชนก็บอกว่าคุณไอ้ครั้งก่อนเนี่ยคุณยังขายไม่หมดเลยนะ คุณจะมาขายอีกแล้วเหรอคุณจะตั้งหน้าตั้งตาขายไปได้ยังไงอ่ะทำไมคุณถึงขายได้ขนาดนี้ คุณไม่จำเป็นต้องขายขนาดนี้นะนี่ก็บ่นกันอย่างนั้นนะพอบ่นกันไปบ่นกันมาปุ๊บนี่ไงเขาฟังชุมชนนะครับไม่ได้ฟังปริญญาเอกที่อุตส่าห์เอามาให้ <laughs> เขาลดเหลือไข่ใบนี้นะครับขายให้ทั้งหมด 10,000 ใบเท่านั้นนี่จนออกมาเป็น ประกาศตามนี้ซึ่งถ้าอยากจะเช็คเดี๋ยวก็จะอยู่ใน description ข้างล่างนะครับคุณสามารถไปเช็คได้ ผมต้องเปลี่ยนกระเป๋าก่อนนะนี่ <coughs> สักครู่ Copy Copy อยู่บรรทัดบนแล้วนะ เช็คก่อนบางทีไปกดผิดก็ Ctrl V ลงไปปึ๊บปั๊บนี่ของผมมีเรียบร้อยผมก็ได้สืบข่าวว่าคนที่เคยได้ whitelist ครั้งแรกในการทำเพื่อจะซื้อ 30,000 ครั้งแรกไอตัวที่เป็นหนูบุกนะครับหมูตัวบุกหมูที่จะเข้าไปเอาชีสในเมืองอ่ะแล้วก็รอบนี้เป็นรู้สึกจะเป็นหนูผีที่จะเป็นหนูฝ่ายตั้งรับป้องกันที่อยู่ในเมืองนะครับก็รอบนี้กับรอบนั้นมันคนละรอบกันดังนั้นคนที่ได้ whitelist ครั้งนู้นจะไม่ได้ซื้อในรอบนี้ผมเช็คได้จากเพื่อนผมที่เคยซื้อด้วยกันนะครับเพื่อนๆในกลุ่ม Discord นะผมก็ลองเอานี่ลองไปเช็คหน่อยพี่บัสว่าพี่บัสนี่ซื้อได้ไหมเพราะพี่บัสยังไม่ได้สมัครใช่ไหมรอบนี้พี่บัสจะ ซื้อได้ไหมพี่บัสก็เช็คก็ไม่ได้นะครับผมก็ไม่ได้ก็เลยสรุปไปประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยใครที่ได้ whitelist ครั้งแรกก็ลองเช็คดูไม่เสียหายนะครับไม่เสียหายลองเช็คดูได้ตาม description ข้างล่างนะลิงก์กดเข้าไปหานะครับทีนี้ซื้อที่ไหนนะครับตอนนี้คุณสามารถกดเข้ามาหน้าเว็บของเขา Mouse Haunt นะครับกดเข้าไปที่ Store แล้วก็มันก็จะขึ้นตรงนี้คุณ Connect Wallet ให้เรียบร้อยมันจะขึ้นมาบอกว่าอีก3วัน7ชั่วโมง36นาทีตอนนี้มัน สามารถที่จะซื้อได้นะครับผมก็ซื้อไปแล้ว2ใบผมก็มีสิทธิ์อีก8ใบ ถามว่าทำไมไม่ซื้ออีก ไม่มีตังค์ <laughs> นะครับไม่มีตังค์นะทุกคนนี่ฮะตอนนี้ไข่กระเป๋าของในเกมนี้ก็จะมีทั้งหมดอยู่5ตัวแล้ว1 2 3 4 5นะครับนี่เป็นตัวอ๋อ6แล้วสิ6นะครับ5ในครั้งก่อนพอมีไอ้ตัวนี้อันนึงก็เป็น6ตอนนี้กระเป๋าเกมเดียวนะครับใช้ไป6เหรียญแล้วนะครับผมจริงๆครับเรียกไม่ใช่6เหรียญนะเพราะตัวนี้เป็น NFT นะครับผมอ่ะเหรียญก็คือตัวนี้ mht 1เหรียญส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวของคล้ายๆ NFT นะ NFT นะครับผมก็อยู่เต็มกระเป๋าไปด้วย Mouse Haunt ตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะทีนี้ลองเช็คดูถ้าซื้อได้ตัวนี้จะเป็นนี่ผีปีศาจเห็นไหมเนี่ยมันเป็นปีศาจนะผีปีศาจมันเป็นยังไงก็คือตามคลิปที่เคยดูกันไปนะครับมันจะเป็นประมาณนี้ กดเข้าไปเผื่อใครที่ยังไม่รู้ว่าไอเกมนี้มันน่าเล่นไม่เล่นหรือเล่นดีหรือไม่เล่นดีซื้อดีไม่ซื้อดีนะครับ บุกเข้าไปพวกเรานั่นคือปราสาทนี้มันจะมีชีสอยู่โอ้โหฉันอยากจะกินชีสเหลือเกินฉันขอเข้าไปขโมยชีสของนายหน่อยแล้วกันนะ นี่ฮะฝั่งนี้ก็มีอะไรกล่องลอยๆนั่นน่ะพวกนั้นนะครับ เฮ้ยมันมีคนบุกมาหาเราเว้ยเพื่อนเราจะต้องป้องกันอย่าให้มันขโมยของเราไปได้นะเราคือผีหวงสมบัติผีหนู นะครับนี่กล่องพวกนี้ก็จะ ลอยๆอย่างนี้ก็มันจะมีผีสิงหรือเปล่าพอมีเห็นสังเกตมีผีสิงอยู่แล้วก็ยิงนะครับยิงให้อุปกรณ์เหล่านั้นมันเสียหายนะครับนี่มีปืน reload กับปืนก็ reload กระสุนของปืนนะครับดูดีๆอะไรที่เข้ามาสามารถยิงป้องกันได้หรือหลบได้นะครับหลบหลบจุ๊บจุ๊บนะฮะเมื่อโดนพวกนั้นพวกที่สิ่งกีดขวางชนใส่ เลือดของเราก็จะหายไปตามนี้นะครับนี่สมมติหน้าจอผีก็เป็นอย่างนี้คุณจะไม่เห็น คุณจะเห็นหน้าจอผีวิ่งอย่างนี้แต่ไอหน้าจอ ฝ่ายบุกก็จะเป็นเห็นแค่หลอดเลือดไม่เห็นรูป reload กระสุนนะเห็นไหมสังเกตนะเนี่ยคุณก็จะเห็นหน้าตาของผีนะครับไอ้ผีก็ต้องหลบหลบดีๆแล้วไปเอาสิ่งกีดขวางมาทำ damage นะครับนี่ก็ตายลงไป ทีนี้ฝ่ายบุกชนะนะครับได้มาขโมยชีสเรียบร้อยแล้ว <laughs> นี่คือชีสของฉัน ประมาณนี้ทุกคนน่าเล่นหรือเปล่าตามลักษณะของการเล่นก็เหมือน2ต่อ2นะครับไม่รู้ว่าจะมีมากกว่านี้ในอนาคตไหมนะตอนนี้ก็คือ2ต่อ2 ทีนี้ <laughs> เขาบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่ได้รางวัลขนาดนี้ ซึ่งตั้งแต่ปี 18 ไม่ใช่ว่าปี 18 แล้วเขาเอามาขายกันนะ ปี 18 นี้พัฒนาแล้วก็มาลอง รอขายยังไม่มีใครได้เล่นนะครับ เกมนี้นะเป็นแค่เอามาทดลองในตลาด แล้วก็ยังไม่ได้เอาไปขายในที่ไหนนะ ตามที่ได้สืบข่าว แต่ถ้ามีแอบขายก็ไม่รู้นะครับ นี่คือ dev พัฒนา อ่ะ อีก 10 ใบจาก 30,000 เหลือ 10,000 คิดดูแล้วกันว่าครั้งก่อนก็ถือว่าเหลือเยอะ แต่ก็ขายไปหมดมากกว่า 10,000 ใบแล้วกันนะครับ รอบนี้เป็นฝ่ายตั้งรับนะครับ เป็นผีหนูหนูผี มันจะขายหมดหรือไม่หมดยังไง ผู้ซื้อก็มีแค่ประมาณ 6,699 คน นี่ นะครับ 6,699 คนตามนี้แสดงว่า ถ้าคนซื้อคนละใบเนี่ยคือ เหลือ แต่ถ้าซื้อ 2 ใบขึ้นไปคือหมด <laughs> นะครับก็ลองดูว่าตัวนี้จะ พอกับตลาดไหมนะ ทีนี้ roadmap ของมันน่ะ ผมก็เลยงงๆเกี่ยวกับ roadmap นิดนึงนะ ขออภัยมาดู roadmap นิดนึงสำหรับอันนี้ก็ใครจะซื้อไปกดซื้อได้เลยนะครับ แต่ใครไม่ซื้อก็มาดูเกี่ยวกับรีวิวเพิ่มเติมนิดหน่อยก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นรีวิวที่ผมเคยทำมาแล้ว คือผมมาจับตาดูตรงนี้แหละว่ามันจะเป็นยังไงนะ สรุปก็คือมัน สับขาหลอกนะครับผมนี่ ถ้าคุณกดตรงนี้คุณจะเห็นว่าจะมี PVE ก่อนนะครับ แล้วก็มี stake นะครับ แล้วก็มีตัว Pre-sale ของ Legendary Ghost ก็คือหนูผีนะครับ แล้วก็มี Marketplace สรุปตอนนี้ก็คือมี Legendary Ghost นี้ก่อนมั้ง เพราะเป็นหนูผีนะ แล้วก็แต่ไอ้หนูผีตรงนี้มันเป็น Legendary เหรอ อันนี้ไม่รู้นะ นะครับ เนี่ยมันเป็น Heroic Box ไง Legendary 1%นะครับ หรือว่าอยู่ๆมันเปิดนี่อันนี้คือสงสัยเฉยๆนะครับ หรือว่าอยู่ๆมันเปิดขายหนูผีขึ้นมา เพราะไปอ้างชื่อว่าเราได้สอบถามดรเกี่ยวกับการออกแบบเศรษฐกิจของเกมแล้วเขาก็เสนอว่าให้ขายกล่องเพิ่ม หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้จริงๆ ขออภัย เพราะแปลภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับผม ถ้า อยู่ๆมาขายไอ้นี้หนูผีก็อาจจะมาอยู่ข้างบนของตรงนี้เนาะแล้วรอ PVE หลังจากนั้นอาจจะมี Legendary Ghost ก็มันจะขายทำไมสับไปสับมาถูกไหม จะกลายเป็นอย่างนั้นไอ้ Legendary Ghost มันคนจะจับตาดูอยู่ไหม อันนี้ขออภัยไม่รู้จริงๆนะ แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าจะเอาหนูผีมาขายแล้ว แล้วก็ถ้า PVE มันจะเป็นยังไงวะ <laughs> เพราะไอการเล่นหนูผีแสดงว่ามันจะต้องเป็นโหมด PVP นะ คือผู้คนโจส่วนใหญ่เราก็ต้องเป็นฝ่ายบุกใช่ไหมไปขโมยชีต เราก็คิดตอนแรกว่าน่าจะเป็นคอมแหละเป็นฝ่ายป้องกัน แต่ตอนนี้นะครับมามีหนูผีขายแล้วไง ก็กลายเป็นว่า ไอ้นี้มันจะช่วงไหน แล้วก็ไอ้นี้มันจะยังไงก็เลยงงนะครับผมอ่ะแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีแล้วก็เป็นเกมที่เป็นเกมจริงๆก็น่าจะทำให้พวกเรานี่หัวร้อนกันได้ระดับหนึ่งนะครับมันเป็นเกมไงต้องหัวร้อนถ้าไม่หัวร้อนเนี่ยก็เป็นเกมแบบชิลๆแบบเหมือนที่เราเจอกันก่อนหน้านี้ที่เอาเงินไปเล่นแล้วก็เงินก็หายไปงงแบบงงๆใช่ไหม <laughs> ได้ก็ได้หายก็หายแบบงงๆแต่นี้ก็ นะครับประมาณนี้นะครับเป็นเกมที่ถ้าเกิดว่าเงินหายก็ยังมีเกมเล่นนะครับผมทุกคน ก็ศึกษาดีๆก่อนการลงทุนนะทุกอย่างมันมีความเสี่ยงนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปเช็คกันดีๆว่าจะมีสิทธิ์หรือจะซื้อดีหรือเปล่านะครับถ้ายังไงก็มีสิทธิ์ก็ซื้อเก็บไว้สักหน่อยก็ดีนะเพราะมันเป็นผีฝ่ายตั้งรับนะครับ แล้วอาจจะมี Legendary Ghost อีกสักทีนึงก็ ไปได้ตัวของผีดีๆมาอีกสักตัวแต่คุณสังเกตผมว่าไอ้ผีตัวเนี้ยเนี่ยคือ Legendary นะครับเพราะเป็นผีอียิปต์นะครับนี่ เนาะ แต่ไม่รู้ว่า มันอยู่ระดับไหนนะไอ้รูปเนี้ย เพราะมันมี common drop ถึง 66% แน่นอนซองกล่องผม <laughs> ข้างล่างแน่นอนเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับTonnamGGไปก่อนเป็นคลิปสั้นๆนะครับมาแบบเร็วๆก็รีบเช็คกันแล้วก็มาเล่นกันนะถึงเวลาก็มาเล่นกันได้นะครับวันนี้ไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะขอบคุณครับที่กดแชร์ให้ไปก่อนนะสวัสดีครับผม